สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพี่ดาหรือแม่ดา แม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภว่าประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเรื่องการงาน ความรักการเงินสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภ ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วในการทำงานพี่ดาได้มีคลิปดีๆนะคะออกมานำเสนอให้น้องๆและเพื่อนๆลูกๆทุกคนได้ฟังนะคะใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้คนที่แชร์รวยรวยรวยหล่อหล่อหล่อสวยสวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึง สำหรับชาวราศีพฤษภก็คือเรื่องการงานการงานของชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนเมษายนนี้จะมีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะมีเรื่องกดดัน กับ เพื่อนร่วมงานให้ระวังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะ มีเรื่องจุกจิกกวนใจเราหรืออยู่ดีๆนะคะถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นลูกค้านะคะที่ จุกจิกกวนใจเราทำให้เราหงุดหงิดใจได้ ในช่วงของเดือนนี้นะคะแต่ก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะเสมอต้นเสมอปลายแต่มันมีเรื่องหงุดหงิดใจแค่นั้นเองไม่ได้ไปวิตกกังวลอะไรมากมายทางออกที่ดีที่สุดก็คือให้ใจเย็นๆนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยสำหรับในเรื่องการงานส่วนเรื่องการเงินการเงินของคนเกิดราศีพฤษภการเงินของคนเกิดราศีพฤษภถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภประจำเดือน เมษายนนี้ก็จะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับนะคะจะให้โชคให้ลาภ ชาวราศีพฤษภ หรือถ้าใครจะทำนิติกรรมในเรื่องการเงิน ในเรื่องการกู้บ้านซื้อรถให้เข้าหาผู้ใหญ่ ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณคนนั้นจะช่วยเหลือคุณได้ นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ก็คือสรุปง่ายๆเลยในเรื่องเงินทองเนี่ยคุณไม่ต้องวิตกกังวลนะคะยังไงคุณก็รอด สำหรับประจำเดือนเมษายนนี้ แล้วเรื่องความรักช่วงนี้ก็น่าหนักใจหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภจะพ่อแง่แม่งอนหงุดหงิดใจกันบางทีโกรธกันอยู่แล้วรับเงียบๆไม่เคลียร์กันนะคะในบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้อึดอัดใจได้สำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะให้ใจเย็นๆถ้าต่างฝ่ายต่างทะเลาะกันก็ให้ต่างฝ่ายต่างใจเย็นแล้วค่อยหันหน้ามาคุยกันทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกัน นะคะทั้งที่เคยรักกันมาอะไรกันมาก็ไม่ต้องไปโกรธกันอยู่แล้วเงียบเพราะว่าการที่ต่างฝ่ายต่างเงียบจะทำให้กดดันซึ่งกันและกัน ยังไงคุณก็เคลียร์กันได้ นะคะสำหรับเรื่องความรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอันเนี้ย จะพ่อแม่แม่งอนกันบ่อยมากเลยค่ะจะอาจจะงอนกันเรื่อง จะไปไหนมาไหนไม่ได้บอกไม่ได้เจรจากันหรือว่าติดเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในคนสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือให้ระวังอย่าเผลอตัวเผลอใจนะคะชาวราศีพฤษภเพราะช่วงนี้อาจจะเพื่อนฝูงอะไรแนะนำหรือเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรอย่างเงี้ยไปเจอเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอย่าเผลอตัวเผลอใจแล้วเผลอตัวเผลอใจคุณมีโอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตรักนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายของชาวราศีพฤษภ ที่ควรระวังก็คือหวัดนะคะช่องท้องภูมิแพ้หลอดลมอักเสบนะคะช่วงนี้ทำอะไรนี่ๆหน่อยอาจจะแพ้ง่ายนะคะ แต่ก็ควรดูแลนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โต นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ระวังมิตร จะสร้างปัญหาให้ อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครทั้งสิ้นนะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภ ทางออกทางแก้ที่พี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะจะแนะนำก็คือคุณต้องไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ นะคะหรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้เช่นโรงพยาบาลจุฬารามาศิริราชนะคะไปร่วมทำบุญนะคะเกี่ยวกับ อุปกรณ์การแพทย์มีน้อยเราทำน้อยค่ะไม่ต้อง ไปทำเยอะอะไรมากมายสะสมบุญเอาไว้นะคะแล้วทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้การงานที่คุณมีปัญหาคุณก็จะผ่านไปได้ นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะวันนี้ที่ใครมาดูคลิปพี่ดาพี่ดาก็ขอบพระคุณงามๆเลย นะคะแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ